กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้คุยกันเรื่องฆาตกรรมนะคะ สัญญาณจากผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสนันครับ
เชิญค่ะ
วันนี้อยากคุยเรื่องฆาตกรรมเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าเป็นต้องชื่นชมว่าพนักงานสอบสวนทำได้ดีทีเดียว ก็คือกรณีเหตุเกิดที่สงขลากรณีที่น้องคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาจอดรถในปั๊มน้ำมัน แล้วก็ขับออกไปสุดท้ายกลายเป็นศพแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ทับอยู่ ปรากฏว่าคนที่ฆ่าเธอเนี่ย อายุ 49 ปีนะครับ
ค่ะ
เป็น แล้วก็ขับรถเฉี่ยวชนแล้วชกเธอ
โอ้
แล้วก็ข่มขืนเธอแล้วก็ใช้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นกากบาทที่สำหรับเปลี่ยนล้อรถตีที่หน้านะครับจากนั้นก็เอารถมอเตอร์ไซค์ทับไว้นะครับที่ผมบอกว่านี่คือฆาตกรรมที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานแต่ที่พูดเนี่ยต้องอยากจะชมเชยตำรวจนะว่าเก่งเก่งมากคือข้อเท็จจริงเนี่ยผมอยากบอกว่า ตำรวจเขาดู ภาพรถที่ออกจากปั๊มน้ำมันเป็นรถเก๋งคันหนึ่ง แล้วไปดูอีกจุดหนึ่งที่ห่างกันปรากฏว่า40นาทีแล้วรถเก๋งคันนั้นไม่ผ่านจุดตรงนี้เอ๊ะตำรวจก็สงสัยสักพักหนึ่งก็ไปดูรูปของ น้องที่เสียชีวิตน้องมีนาเสียชีวิตก็ออกไปก็ไม่ผ่านไม่มีจนกระทั่ง40นาทีผ่านไปพบรถเก๋งคันนั้นผ่านมานะครับตำรวจก็พุ่งเป้าไปเลยว่าคนที่ขับรถเก๋งคันนี้ซึ่งดูในภาพในปั๊มน้ำมันก็มีแล้วก็ตามไปจับแล้วก็สอบสวนจนในที่สุดรับสารภาพ เสร็จแล้วก็ทำชี้แผนที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพอยากจะฝากเตือนคนที่จะคิดจะก่ออาชญากรรมทั้งหลาย คุณสนั่นเห็นว่าหนีไม่รอดครับขนาดปล้นทองนะไหมกวาดกันไปสองคนก็หนีไม่รอดทำไมคนร้ายนี่ไม่เข็ดไม่หลาบว่าปัจจุบันในตาสับปะรดมันเต็มถนนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพนักงานสอบสวนเขาก็เก่งในเรื่องพวกนี้วันนี้ต้องชมนะครับวันนี้ชมจริงๆด้วยความตั้งใจจริงเลยอยากจะขอบคุณทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เราบอกว่ามันไม่มีประจักษ์พยานจะลงโทษได้ไหม คดีนี้มีครับประจักษ์พยานไม่เห็นตอนกระทำแต่มีของกลางที่ลักเอาตังค์ของน้องไป1,000 กว่าบาทมีของอื่นที่เอาไปด้วยข่มขืนเสร็จฆ่าเสร็จแล้วลักทรัพย์ ผมว่าอย่างเนี้ยคำถามอะเราควรจะลงโทษคนแบบนี้ยังไงยังจะปล่อยให้เกิดอยู่ในสังคมหรือเปล่าก็ต้องฝากไป การในเรื่องของการลงโทษในเรื่องของการบังคับโทษตามกฎหมายว่าราชทัณฑ์จะว่ายังไงเพราะพักหลังในราชทัณฑ์ก็พยายามจะคืนคนดีสู่สังคมแต่ปรากฏคนดีของราชทัณฑ์มักจะก่อเหตุคลั่งบ้างอาละวาดบ้างก็ฝากไปถึงคนที่เกี่ยวข้องทุกคนล่ะครับและพี่น้องประชาชนก็ไปไหนก็ระมัดระวังหน่อยอย่าไปคนเดียวช่วยกันเต็มที่นะครับบ้านเมืองจะได้ปลอดภัยมากกว่าเดิมครับก็เล่าสู่กันฟังแค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามต่อเลยครับ
คุณวรวุฒิกาจารย์สอบถามมาบอกว่า คือถ้าหากว่ามีสามี นะคนหนึ่งมีพฤติกรรมชอบเที่ยวสถานบริการชอบเที่ยวอาบอบนวดบ่อยๆแล้วภรรยาจับได้ นะเฉพาะที่จับได้ที่ภรรยารู้เนี่ย 4-5 ครั้งไอ้ที่จับไม่ได้ไม่รู้อีกกี่ครั้งนะคะก็เลยสงสัยว่าอันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ภรรยาจะใช้เป็นเหตุผลในการฟ้องหย่าได้ไหมคะอาจารย์
ก็ได้นะถ้าตั้งรูปคดีดีอย่าได้คือเกิดว่าความไม่ปลอดภัยกับตัวเองในครอบครัวประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองก็เหมือนในการทิ้งร้างผิดหน้าที่ของสามีภรรยาก็ถ้าตั้งรูปคดีดีๆก็ทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณเอกพลมีปัญหาเรื่องลูกชายนะคะคือลูกชายอายุ20นะวัยกำลังอารมณ์ร้อนเลยปรากฏว่าไปมีเรื่องแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนอื่น ตำรวจเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ ก็มีการเจรจาตกลงกันทางผู้เสียหายเนี่ยเขาขอ
ครับ
ค่าชดเชยความเสียหายบาดเจ็บอะไรของเขามาทั้งหมด 100,000 บาทแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินจะจ่ายขนาดนั้นก็เลยสงสัยว่าถ้าเราไม่มีให้เขา
ครับ
100,000 ลูกชายมีโอกาสติดคุกไหมคะเนี่ย
คือต้องดูบาดแผลครับบาดแผลว่าสาหัสหรือไม่สาหัสนะครับ
ค่ะ
ต้องแยกนิดนึงแยกเรื่องทางแพ่งการชดใช้ค่าเสียหายกับการกระทำทางอาญาถ้ากระทำทางอาญาทำร้ายร่างกายสาหัสอะไรก็โทษก็หนักถ้าสาหัสแล้วแต่ถ้าบรรเทาเหตุร้ายในการชดใช้ค่าเสียหาย ตามที่เห็นสมควรไม่ใช่จำเป็นต้องแสนนะครับคือถ้าศาลเขาดูแล้วว่าความเสียหายมันไม่น่าจะถึงแสนอาจจะหมื่นสองหมื่นศาลก็อาจจะมองอย่างนั้น ก็ถ้าศาลเห็นก็อาจจะไม่ถึงกับติดคุกก็ได้ครับ
ค่ะคุณชยุทธจอดรถไว้หน้าบ้านตัวเองนะคะปรากฏว่ามีวัยรุ่นเขามาเตะฟุตบอลกันมันเป็นช่วงกลางคืนนะคะ
ครับ
คือเจ้าตัวก็เข้าบ้านนอนตามปกติพอเช้าลงมาอ้าว กระจกรถแตกนะคะก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูปรากฏว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาเตะฟุตบอลนี่แหละค่ะนะเตะอัดมาโดนกระจกรถแตกเลยนะคะแล้วเด็กเนี่ยก็เป็นเด็กแถวบ้านก็เลยไปเจรจากับทางผู้ปกครองของเด็กปรากฏว่าไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะคะมีผู้ปกครองรายหนึ่งบอกว่า
ครับ
ถ้ามีหลักฐานก็ไปฟ้องเอาเองก็แล้วกันนะก็เลยปรึกษามาว่าแม่เจอแบบนี้ทำยังไงดีคะอาจารย์
ไปแจ้งความทำข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
แม้จะเป็นเด็กแต่ตำรวจก็อาจจะเรียกมาและถ้าเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ตกลงกันเนี่ยก็อาจจะไปถูกคดีศาลเยาวชนได้ คือผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าการที่ลูกตัวเองไปทำนะมันต้องรับผิดมันไม่ใช่คนที่เตะคนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนที่ร่วมกันเตะนะครับว่าไปเตะอย่างนั้นบางคนบอกว่ามันมีเจตนาไหมอันนี้อาจจะเป็นเจตนาโดยเล็งเห็นผลว่าถ้าเตะฟุตบอลแล้วอาจจะไปโดนทรัพย์สินคนอื่นเสียหายทุกคนที่ร่วมกันก็ต้องร่วมรับผิดชอบครับ
อ๋อ ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณเอกพลนะคะอยู่กับภรรยาโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ไม่มีลูกด้วยกัน นะในช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะมีการไปปลูกบ้านร่วมกันแต่ว่าบ้านเนี่ยปลูกบนที่ดินของพ่อตาล่าสุดปรากฏว่าภรรยาไปมีชายอื่นซะแล้วนะคะก็เลยเลิกกันทีนี้คุณเอกพลอยากจะทราบว่าแล้วบ้านที่เขาก็ลงเงินปลูกนะคะที่บ้านในที่ดินของพ่อตาเนี่ยไม่ทราบว่าเราจะทำยังไงต่อดีล่ะคะอาจารย์
ก็หนึ่งเจรจากันนะครับแล้วถ้าเราจะ คือจริงๆแล้วมันต้องคนละครึ่ง นะครับถึงแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เป็นทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันในบ้านหลังเนี้ยก็ต้องถือคนละครึ่งวิธีการก็คือว่าขอค่าชดเชยค่าหารสองแล้วก็รับเงินบางส่วนลองคุยกันดูครับกับพ่อตาได้บ้างเสียบ้างก็ลองดูดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสิทธิชัยไปค้ำประกันการซื้อรถให้เพื่อนยังผ่อนไม่หมดเลยนะคะปรากฏว่าเพื่อนติดการพนันเอารถไปจำนำแล้วก็จำนำกับเจ้าของบ่อนนั่นแหละค่ะนะตอนนี้ยังไม่มีใครฟ้องไฟแนนซ์ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรแต่ว่าคุณสิทธิชัยบอกว่าในฐานะผู้ค้ำเนี่ยนะคะเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราไปแจ้งความไว้ก่อนได้ไหมเผื่อไฟแนนซ์จะได้ไม่ต้องมาฟ้องเราด้วยอะค่ะอาจารย์
แจ้งไฟแนนซ์ดีกว่าครับ
แจ้งไฟแนนซ์นะ
แจ้งไฟแนนซ์ว่ารถคันนี้มันถูกนำไปเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็ค่อยให้ไฟแนนซ์ก็ดำเนินการ เพราะเรามันมาเราไม่ใช่ผู้ขายโดยตรง
ค่ะ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ก็เท่านั้นนะครับแต่แจ้งไฟแนนซ์เนี่ยหมายความว่าผู้ค้ำประกันได้แจ้งเตือนให้เจ้าหนี้ได้ทราบแล้ว
อ๋อ
โอกาสที่จะหลุดพ้นนั้นก็ยังมีอยู่บ้างครับ
ค่ะคุณสมโชคนะคะขับรถแล้วปรากฏว่ามีจักรยานยนต์นะคะขับมาชนกระจกข้างของเขา นะแล้วจักรยานยนต์เขาก็ล้มได้รับบาดเจ็บปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไปโรงพักตำรวจตั้งข้อหาประมาทร่วมเขาก็เลยสงสัยว่าไอ้คำว่าประมาทร่วมเนี่ยหมายความว่าผิดยังไงจะต้องรับผิดชอบกันมากน้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
คือประมาทร่วมเนี่ยหมายความว่าเราก็ประมาทเขาประมาทจึงเฉี่ยวชน
ค่ะ
คำถามที่สองเราประมาทหรือเปล่าเราขับในช่องทางของเราได้ไปตัดหน้าตัดตาเขาแล้วเขามาชนเราเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ประมาทร่วมแต่การที่ชอบตั้งข้อหาประมาทร่วมเนี่ยเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเลิกแล้วต่อกันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ผมต้องบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันต้องว่ากันอยากให้ฝากให้เพื่อนๆพนักงานส่วนน้องๆเนี่ยดูหน่อยตั้งใจนิดนึงนะครับใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครไม่ผิดก็ว่าแต่ถ้าผิดทั้งคู่ ก็ให้ชัดแจ้งว่าเขาผิดทั้งคู่ให้คู่ทั้งคู่ยอมรับได้ว่าผิดทั้งคู่ แต่บางผมที่ถามมาหลายครั้งเหลือเกิน
ค่ะ
ที่บอกประมาทร่วมประมาทร่วม
ถามกันบ่อย
คนเขาบอกเขาไม่ได้ผิดเลยเขาไม่ได้ผิดแต่ตั้งประมาทร่วม
ค่ะ
บางทีมันดูเหมือนว่าเจตนาจะเตะคดีออกจะมากกว่าครับถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วเวลาที่เราไม่เห็นด้วยกับประมาทร่วมเนี่ย ถ้าเราจะดำเนินการสู้จริงๆเนี่ยมันยุ่งยากมากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากนะครับการรถชนเนี่ยนะครับคดีรถชนเนี่ยหนึ่งนะครับจะดูว่ามันชนตรงไหนชนตรงไหนก็ดูยังไงครับก็ดูว่ามีเศษสิ่งของตกตรงไหนถ้าเป็นรถเก๋งง่ายๆอย่างรถเก๋งชนกันเนี่ยไอ้เศษดินที่อยู่ในบังโคลนเนี่ยร่วงตรงไหนตรงนั้นจุดชนพอได้จุดชนก็จะรู้ดูสภาพรถที่ชนเราจะรู้ทันทีนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิดหรือใครเป็นฝ่ายถูก อันนี้คือเทคนิคนะครับตอนผมเป็นอัยการอยู่ชลบุรีเขาตำรวจเขาก็ทำกันอย่างนี้เขาดูคนนี้ผิดคนนี้ไม่ผิดก็ว่ากันไปประชาชนจะได้สบายใจขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายคุณปัญญานะคะอยากจะทราบว่าหลังจากที่ศาลพิพากษาให้เราเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็ครบตามกำหนดเรียบร้อยตอนนี้ปลดการล้มละลายแล้วหลังจากนี้หมายความว่าเจ้าหนี้จะมาตามทวงเงินหรือว่ามายึดทรัพย์อะไรเรายังได้อีกไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นหนี้ก่อนที่จะศาลตัดสินเรื่องล้มละลายหรือหลังก่อนศาลจะปลดการล้มละลายหนี้นั้นเท่ากับศูนย์ครับเจ้าหนี้ไม่ติดมาเรียกเก็บอีกแล้วครับ
เป็นศูนย์นะ อ๋อสบายใจได้ตั้งต้นใหม่เริ่มกันใหม่
ครับ
นะคะ วันนี้เข้ามา7คำถามเมื่อวานนี้272ก็เป็น279แล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับคุณสุนันท์ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนัก